สวัสดีจ้า มาต่อกันเลยก็แล้วกันนะจ้ากับแอดมินปอคนเดิมกับโอปอ Channel ทุกคนพูดมั่วไปหมดแล้วไม่เป็นไรทุกคนก็รู้ว่าแอดเป็นใครแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเรามาต่อกันเลยเพราะว่า New Woman มันยังไม่จบแค่นี้ คลิปที่แล้วแอดรีบลงไปหน่อย พอลงปุ๊บอะตายแล้วลูกสาวฉัน คือมาโชว์เดินแคทวอล์กกับ Remix เพลงของ New Woman อะคือจริงๆมี Rockstar ด้วย แล้วก็จบด้วย New Woman ใช่ไหมทีนี้แบบ เฮ้ย เกิดปรากฏการณ์ที่แบบคาดไม่ถึงพอน้องของเรามาแบบ oh my gosh เดินแคทวอล์กกลางเวทีนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวแอดจะให้ดูวิดีโอทั้งหมดที่รวบรวมมาในช่วงของครึ่งแรกกันก่อนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวไปครึ่งที่ สองกรี๊ดบ้านแตกแน่นอน อ่ะ ตอนนี้ไปฟินกับวิดีโอตัวนี้กันก่อนเลยจ้า เป็นไงทุกคนจะเลยฟินแล้วหนึ่ง <laughs> คือดีมาก แล้วคือชุดนี้มันแบบบอกบอกไม่ถูกอะมันมีความแบบ American girl แบบ cutie แล้วมีความยั่วๆบดๆนิดนึง มีความเซ็กซี่แต่ก็น่ารัก แล้วก็มีความ glam แต่ก็คือบอกไม่ถูก มีความเชียร์ลีดเดอร์แต่ก็แพงกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย ชุดนี้แล้วก็ทรงผม makeup เนี้ยเราไม่ค่อยได้เห็น มีความแปลกใหม่สำหรับแอดมากๆ ทั้งน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ คือด้วย inner attitude ตัวแม่ไง แต่ทรงผมกับอะไรมันดูเหมือนแบบเด็กน้อยใสๆวัยรุ่นชอบอะเข้าใจป้ะมันเลยมันเลยแบบมีความ abstract ซึ่งกันและกันกับลุคนี้แต่แอดชอบมาก ลงตัวในตัวของน้องลิซ่ามากๆอะทำให้ลุคนี้มันมีความ โอ๊ยอยากหยิบแก้มมาแกเข้าใจป้ะแล้วมาที่วิดีโอตัวต่อมานะจ๊ะต้องบอกว่าแอดกรี๊ดมากเป็นตัวเต็มยิ่งกว่าของอันที่แล้ว และมี วี ที อาร์ สำหรับการเปิดตัว Deadline อย่างเป็นทางการด้วย ซึ่งต้องบอกว่าอ่ะให้เห็นสาวๆ ทั้ง สี่ คนเลย จริงๆ แอดมีวิดีโอแบบเต็มจอนะ แต่แอดกลัวติดลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นก็เลยได้วิดีโออีกตัวหนึ่งที่เป็นแฟนๆ ถ่ายจากด้านล่างแล้วก็เห็นเหมือนกันนะจ๊ะ มาฝากกันแต่ก็จะขอตัดต่อใส่เอฟเฟกต์เล็กๆ น้อยๆนะจ๊ะ เพราะยังไงแอดคิดว่าเดี๋ยว วาย จี ก็ลงตัวเต็มบนหน้า Official แน่นอน เพื่อเป็นการไม่โดนไปดูแบบว่าที่แอดตัดต่อกันเลยจ้า เออน้องลิซ่าเข็ดฟันมาก makeup นี้หมวกนี้ชุดนี้อะไรเงี้ยแล้วตอนยิ่งตัดเป็นสี่คนคือแบบ America girl ชัดๆ นี่มันแบบซุปตาระดับโลกนะจ๊ะ แต่ทุกคนนะระดับโลกหมดแหละ แต่แค่ลุคของน้องลิซ่าของเรามันมีความใสฝ่อที่สุดเข้าใจไหมอ่ะพูดตรงๆอ่ะเนาะก็แบบสีผมเอยใดลิปเอยอะไรเอยอ่ะแล้วแบบขึ้นมาก โอ้ยตายแล้ว อย่าหาว่าฉันแบบอวยลูกสาวฉันเลยนะ เพราะฉันเป็นลิลลี่ <laughs> ช่องนี้ลำเอียงจ้ะลำเอียงพูดชัดๆเลยจะด่าฉันก็ได้นะจ๊ะแต่ฉันรักหมดใจ <laughs> เอาวันนี้สะใจมากไม่พอ เพราะว่าโนริซ่านอกจากเต้นกายกรรมเมื่อกี้ให้เราได้ดูใน New Woman ที่แบบโอ้โหกตีลังกาให้เราดูแล้วใช่ไหม รอบนี้จะมาแบบใส่สะโพกยกเอวนะจ๊ะแบบตายไปเลย คนที่เคยบอกว่าด็อกเตอร์อะไรสักอย่างจำไม่ได้เนอะช่างมันเถอะ คงจะต้องนั่งร้องไห้นะจ๊ะ เพราะว่าว่าฉันใช่ไหม นี่จะเจอเซตนี้ไปเลยจ้า เซ็กซี่มากอ้ายเป็นไงแก โอ้โห ดูไปแทบจะกรี๊ดโคงเอวนี่เราเมาเอวแล้วหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เมาสะโพกจ้า คือแบบทำคลิปไปแล้วแอดก็เสียงมีอย่างนี้แล้วอะคือไม่รู้จะมีใครรำคาญหรือเปล่าก็ต้อง sorry นะครับ เก็บอาการไม่อยู่ คนมันชอบแล้วแบบไม่ไหวแล้วต้องหวีดออกมาแล้วเก็บอาการไม่ได้ คือตัดต่ออยู่ก็คืออารมณ์นี้เลยจ้า สดๆร้อนๆฟินๆนะครับ นี่ขนาดนั่งอยู่บ้านนะคะเนี่ยอ่ะส่วนอันต่อมาก็มาแจก เออเขาเรียกว่าอะไรดีอะโปรโมชั่นนะจ๊ะความฟินระหว่างน้องแชงลิซ่าของเรานั่นเองนะ ก็ไปดูกันนิดนึงสำหรับใครที่เป็นเรือสองคนนี้ก็คงจะได้ฟินกันไปในวันนี้นะจ๊ะ ถึงเรือจริงเนี่ยจะจอดอยู่ที่ฝรั่งเศสก็ตาม ก็ไม่รู้ว่าแอบมาเกาหลีหรือเปล่าไม่ทราบได้เนาะไม่ได้ไปตามแล้วนะจ๊ะ ตามแต่น้องลิซ่า ถ้าเขาปรากฏตัวมาก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่ยังไงอ่ะเรามาดูเรือมโนกันก่อนบนเวทีนะจ๊ะ
뭉쳐서 단체 무대도 물론이고 솔로 무대도 너무 멋있게 준비하고 싶어갖고 한번 열심히 준비해봤는데 어떠셨나요? 너무 좋았어요.
เป็นไงสำหรับแชงลิซ่าก็น่าจะฟินหัวใจกันไปนั่นเองนะจ๊ะ จากนั้นนะจ๊ะก็มาต่อด้วยเพลง Whistle ของเราด้วยแบบจังหวะแรปนางพญาอ่ะไปดูกันนิดนึงไม่ดูไม่ดูมันไม่ได้จริงๆทุกคนอันนี้มัน iconic มากๆนะ ดีนะที่เสียงอาจจะไม่ได้ชัดแต่ใครเป็นเอ่อเป็น Wings แล้วกันเนาะก็ได้ยินชัดแน่นอนว่าเป็นเพลงอะไรจ้า เออ ไม่ว่าจะได้เต้นนานหรือเต้นไม่นานนะจ๊ะลูกสาวเราคงยังกลับมาใช้แบบว่า iconic ได้มีความจำเป็นเลิศไม่ได้แบบเต้นท่านี้เป็นเป็นปีแล้วนะกลับมาก็ยังคงเป๊ะเฉิดฉายเช่นเดิมนะจ๊ะเหมือนตอนที่ไปโชว์อันนี้เป็นครั้งแรกที่โคเชล่าเนาะทุกคนเนาะแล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 ้วแน่นอนทุกคนตอนนี้เพลงที่ทุกคนรอคอยนะจ๊ะซึ่งแอดก็รอคอยมานานว่าเอ๊ะเขาจะปล่อยเพลงใหม่จังหวะไหนก็แน่นอนเลยจ้ะมาจังหวะนี้แล้วไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงสุดท้ายหรือเปล่านะอาจจะมีเพลงอื่นต่อก็ได้ถ้ามีต่อแอดก็ทำจนจบคอนเสิร์ตแน่นอนจ้ะแต่ว่าเพลงใหม่ต้องบอกเลยว่าแอดคงเอามาให้ฟังทั้งดุ้นไม่ได้ซึ่งแอดได้ยินประมาณสองนาทีกว่าของเพลงเขาตัดมาให้ฟังแค่นี้แอดก็ให้ฟังได้แค่ไม่เท่าไหร่แอดจะตัดแบบสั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 บหั่นหั่นมาให้ฟังก็แล้วกันนะจ๊ะแต่ต้องบอกเลย choreography แล้วว่าทุกคนเต้นได้ดีมากโดยเฉพาะโนริซ่าของเราที่ตัวแม่ choreograph อยู่แล้วไปดูกันหน่อยทุกคนต้องบอกเลยว่ากรี๊ดบ้านแตกหนึ่ง
I'm not that easy to tame. That's so sweet as you say. Every time that you get it now, think you running out. Guess we better yeah, talk it. 하나, 둘, 셋. With me, run up, uh, jump. Watch me running up the place. I'm already starting and my girls are on the way. Are you not entertained? I ain't gotta explain. I'm with all of my sisters, got 'em going insane. That you like, so come out with me, run up, uh, jump, yeah.
จะต้องกรี๊ดกี่รอบคลิปนี้คือดีมากแล้วท่าเต้นโคตรเท่มีแบบฮาชูเซตหนึ่งสองสามแล้วก็แบบ อี ดี เอ็ม แบบมันมากเต้นกระสับหัวเขย่ากันทั้งคอนเสิร์ตบองเบิงอะไรนี่แบบกระจุยกระจายมากเห็นปะรอดู เอ็ม วี ตัวเต็มไม่ไหวแล้วว่าจะเป็นเอ่อไอชุดเซตเดียวกับที่เป็น Deadline teaser นี้หรือเปล่านะถ้าเป็นอันเนี้ยก็คือแบบสับไม่ไหวเหมือนกันหรือจะเป็น เอ็ม วี ใหม่ไปเลยก็ได้คงจะทำการตัดต่อกันอยู่นะจ๊ะก็อยากให้ปล่อยวันนี้ด้วยซ้ำคืนนี้อะไรก็ว่าไปไม่ใช่รอให้ถึงฟ้าสางหรือเปล่าคือโปรโมทอะไรแย่มาก วาย จี ต้องขอบอกเรื่องนี้ว่าการตลาดรอบนี้ดูแบบลวกๆจิ้มๆเพลงก็ไม่รู้ว่ายาวขนาดไหนนะจ๊ะแต่ว่าโอเคเพลงออกมาได้ในระดับที่อ่ะส่ายหัวโยกตามตั้งแต่ครั้งแรกก็ถือว่าปังอยู่ทุกคนแอดชอบที่บอกว่าเปิดหัว part ด้วยโรเซ่ก็จริงแต่ปิด part ด้วยลิซ่าจ้าแล้วแบบว่าออกมาคนสุดท้ายต่อแถวมาแล้วแบบอืมยันนันพยาค่ะ The Secret จ้าอะไรอย่างงี้เลยปะส่วนอีกรายหนึ่งนะจ๊ะที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือใครรู้ไหมก็คือเหล่าแม่จีนต่างๆของพวกเราที่ support ลิซ่าจ้าล่าสุดก็ดันโพสต์ในขณะที่ตั้ง list ของเราก็อยู่บนเวทีในประเทศเกาหลีก็ตามแต่ว่าไปขึ้นที่หนึ่งในเว่ยปออีกแล้วนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่เราก็ต้องมารายงานความน่ารักของแม่จีนที่ดันลูกสาวของเราขึ้นถึงที่หนึ่งของเว่ยปอในระยะที่บ่อยครั้งซึ่งการขึ้นที่หนึ่งของเว่ยปอเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วไม่ได้ขึ้นง่ายๆถ้าไม่ใช่ A-list ในประเทศจีนโนริซ่าของเราเป็นศิลปินชาวไทยแทบจะคนเดียวเลยก็ว่าได้ที่ขึ้นที่หนึ่งเอ่อ ทุกสัปดาห์รายเดือนหรือปรากฏตัวทีไรก็ที่หนึ่งอะจ้ะเข้าใจปะหรือขึ้นที่สองที่สามอะไรก็ว่าไปเอาง่ายๆแค่ top สิบก็ยากแล้วโนริซ่าเราขึ้นที่หนึ่งบ่อยขนาดไหนก็นับไม่ถ้วนแล้วจากที่แอดทำคลิปมานั่นเองนะจ๊ะก็ต้องขอคารวะเหล่าแม่จีนด้วยที่สนับสนุนลูกสาวเราอย่างสม่ำเสมอในประเทศจีนให้ลูกสาวเราเป็นที่พูดถึงนอกจากจะทั่วโลกแล้วก็ยังกินซีนในประเทศจีนด้วยนั่นเองทุกคน ภูมิใจ ซึ่งหลังจากจบคลิปนี้ไปนะจ๊ะก็คิดว่าสาวๆก็น่าจะเป็นการแบบว่าคารวะทุกคนกลับมงกลับบ้านกันไปก็ว่าได้เพราะว่ายังไม่เห็นมีวิดีโอในการที่สาวๆเนี่ยหวัดดีหรือว่าเนี่ยปล่อยมาเลยในตอนที่แอดทำคลิปนะแต่ถ้าเกิดแอดตัดต่อและแอดเจอเนี่ยจะรีบแทรกเข้ามาอย่างแน่นอนนั่นเองนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะฟินจะจิ้นกันใครยังไม่ได้ดูครึ่งแรก part แรกก็ไปดูกันได้ใครมาเห็นคลิปนี้ก็ขอบคุณกันด้วยนะจ๊ะแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแอดจะพอเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วันนี้เพื่อนๆมีความสุขร่วมกับแอดได้กับน้องลิซ่าของเราสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจุบูจุบู